สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับ เรื่องราวในคลิปนี้มันจะเป็น อี พี ที่สามแล้วนะ มันเป็นช่วงเวลาที่อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาได้พาอาเบอร์ดีนโค่นล้มอำนาจสองทีมจากเมืองกลาสโกว์ได้สำเร็จ มันก็เลยทำให้พวกเขาได้กลายเป็นทีมแรกในรอบ สิบห้า ปี ต่อจากคิลมานอกที่สามารถแย่งแชมป์มาจากกลาสโกว์เซลติกและกลาสโกว์เรนเจอร์ได้ แล้วก็ยังรวมไปถึงฟอร์มการเล่นที่อเล็กซ์ เฟอร์กูสันทำให้อาเบอร์ดีนของเขาสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วยุโรปได้ด้วยและเขาทำยังไงถึงสามารถพาอาเบอร์ดีนทีมเล็กๆทีมนี้โค่นล้มทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปได้ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง และเราไปรับฟังกันได้เลยนะครับ meeting แรกระหว่างอเล็กซ์ เฟอร์กูสันกับนักเตะอาเบอร์ดีน เฟอร์กี้เขาได้บอกกับนักเตะทุกคนว่าพวกเราจะกลายเป็นทีมที่ดีที่สุดในสกอตแลนด์ ก่อนที่จะเริ่มบอกถึงวิธีที่เขาจะเข้ามาเปลี่ยนว่ามันมีวิธีการยังไงบ้างและสิ่งแรกที่เฟอร์กี้พูดออกมาเลยมันก็คือเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์ คือในสมัยก่อนเนี่ยการดื่มเหล้าดื่มเบียร์ก่อนและหลังเกมการแข่งขันมันเป็นเรื่องปกติเลย บางคนนั้นถึงขั้นเมาลงสนามก็มีมาแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เฟอร์กี้เขาทำเนี่ยคือเขาไม่ได้ห้ามจนเหลือศูนย์ แต่เขาขอแค่ให้ดื่มได้เท่ากับตอนที่เขาเป็นนักเตะ นั่นก็คือหนึ่งขวดต่อสัปดาห์ และมันต้องไม่ใช่หนึ่งวันก่อนและหลังการแข่งขัน และที่สำคัญห้ามเข้าไปดื่มในผับเด็ดขาด เพราะว่ามันจะมีโอกาสที่จะคุมตัวเองไม่อยู่ก่อนที่จะบอกปิดท้ายว่าผมจะไม่เปลี่ยนจุดยืนของผมในเรื่องนี้ พวกคุณทุกคนต้องเป็นคนเปลี่ยน นักเตะอเบอร์ดีนทุกคนเขาเคยได้ยินกิตติศัพท์ของอเล็กซ์ เฟอร์กูสันมาตั้งแต่ตอนอยู่ที่เซนต์มิเรนแล้ว ว่าคนนี้เป็นคนตรงแล้วก็เข้มงวดมากๆ แต่ว่าพวกเขาไม่เคยรู้เลยว่ามันขนาดไหนจนได้มาเจอกับตัวเอง เพราะว่าในตอนที่เฟอร์กี้เขาได้พูดถึงเรื่องแอลกอฮอล์มันได้มีนักเตะคนหนึ่งพูดออกมาว่า but boss แต่ว่า boss เพียงแค่คำเดียว เฟอร์กี้หันไปมองไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าสีหน้าเนี่ยแดงกล่ำเลย ซึ่งผมมั่นใจว่าทุกคนมีภาพเฟอร์กี้หน้าแดงลอยขึ้นมาในหัวแล้วแน่นอน และในวินาทีนั้นแหละครับ นักเตะอเบอร์ดีนทุกคนก็รู้แล้วว่าจบแล้ว ชีวิตการดื่มแอลกอฮอล์ของเขาจบลงแล้ว นักเตะหลายคนเขาได้บอกว่าในแต่ละวันเนี่ยเขาต้องอยู่กับผู้จัดการทีมที่ไม่รู้ว่าวันไหนจะมาคุมทีมฝึกซ้อมด้วยอารมณ์แบบไหน ถ้าวันไหนมีนักเตะที่ทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่ง มันจะกลายเป็นวันที่เลวร้ายมากๆ ในช่วงเช้าบางวันเฟอร์กี้ก็เข้ามาตะโกนด่าเกรี้ยวกราดใส่นักเตะทุกคนแต่ว่าช่วงบ่ายเขาก็เล่นมุกตลกเฮฮาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ว่าไอ้เรื่องมุกตลกเฮฮาเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยกับนักเตะชุดแรกของเฟอร์กี้ที่อาเบอร์ดีน พอเฟอร์กี้เขาได้บอกว่าในปีแรกของผม ผมจำเป็นที่จะต้องแสดงออกถึงความดุดันใส่นักเตะแทบจะตลอดเวลา ผมไม่เคยคุยเล่นกับพวกเขาเลย เหตุผลมันเป็นเพราะว่าผมต้องการพัฒนาในเรื่องของสภาพจิตใจ ผู้เล่นในลีกสกอตแลนด์มันถูกปกครองด้วยสองทีมจากเมืองกลาสโกว์ส่วนทีมอื่นๆก็เป็นแค่ตัวประกอบของลีกมันน่าประหลาดใจมากๆที่ทีมที่เหลือกับนักเตะทุกคนก็ยอมรับที่จะเล่นในบทบาทนี้ แต่สำหรับผมแล้วผมรับไม่ได้ ผมไม่ยอมให้ทีมของผมนั้นติดเชื้อของความพ่ายแพ้ในเด็ดขาด ถ้าผมอยากจะโค่นล้มสองทีมจากเมืองกลาสโกว์แล้ว ผมต้องเข้มงวดกับนักเตะให้มากที่สุด แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม และเรื่องเล็กๆน้อยๆที่อเล็กเฟอร์กูสันเขาพูดถึง มันก็คือเรื่องของลูกฟุตบอล ที่มันมีอยู่วันหนึ่งอ่ะกองหน้าตัวหลักของทีมสตีฟฮาชิบาลเขาสามารถทำแฮตทริกได้ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับนักเตะทุกคนที่ทำแฮตทริกได้อ่ะเขาจะได้ลูกบอลกลับบ้าน แต่ว่าในสมัยก่อน พวกเขาจะได้รับสิทธิ์ในการถือลูกบอลออกจากสนามการแข่งขันเท่านั้น และจะต้องส่งมันคืนให้กับสโมสรเจ้าบ้าน แต่ว่าในวันนั้นน่ะสตีฟฮาชิบาลเขาถือกลับบ้านของเขาเอง และในวันรุ่งขึ้นก็เป็นเรื่องเลยครับอเล็กเฟอร์กูสันเดือด หน้าแดง ตะโกนด่าใส่หน้าสตีฟฮาชิบาล Where is my fucking ball มึงเอาลูกบอลของกูไปไว้ไหนวะ ก่อนที่ช่วงบ่ายสตีฟฮาชิบอลเขาจะเดินไปหยิบลูกบอลมา แล้วก็โยนมันเข้ามาในห้องที่เฟอร์กี้กำลังนั่งดื่มกาแฟประชุมอยู่กับแพทสแตนตัน คือบอลน่ะมันถูกโยนเข้ามาแรงมากๆ จนมันไม่แน่ใจว่ามันเป็นการโยนหรือว่าเตะ แต่ที่แน่ๆเลยก็คือบอลมันเด้งไปโดนหลอดไฟในห้องแตก ก่อนที่สตีฟฮาชิบาลจะพูดออกมาว่า that is your fucking ball นั่นไงล่ะ ลูกบอลของมึง ก็เรียบร้อยเลยครับอเล็กเฟอร์กูสันเขาจะไล่ออกจากทีมเลยด้วยซ้ำแต่ว่าแพทสแตนตันน่ะก็พยายามจะห้ามไว้ จนสุดท้ายเฟอร์กี้ก็เลือกที่จะลงโทษแบบเบาที่สุดก็คือการปรับเงิน สอง สัปดาห์ โดยเฟอร์กี้เขาได้ให้เหตุผลเอาไว้ว่าแพทสแตนตันเขาพยายามจะห้ามผมไว้ เพราะในทีมอเบอร์ดีนของเราตอนนั้น มันไม่มีใครที่สามารถเล่นเป็นกองหน้าได้ดีเท่ากับสตีฟอีกแล้ว เขาคือนักเตะคนสำคัญของทีม และก็ด้วยเหตุผลนี้แหละครับที่อเล็กเฟอร์กูสันเขาถึงชอบบริหารจัดการเด็กที่อายุน้อยๆ มากกว่าพวกที่มีประสบการณ์สูง เพราะว่าเขาจะสามารถกำหนดฝึกสอน พูดคุย และก็รวมถึงการควบคุมความประพฤติให้เป็นไปตามที่เขาต้องการได้ง่ายกว่า ฤดูกาลแรกของเฟอร์กี้กับอาเบอร์ดีน พวกเขาเริ่มต้นได้ตามค่าเฉลี่ยของทีมเลย ในลีกก็อยู่อันดับที่ สี่ และยังมีลุ้นแชมป์บอลถ้วยในประเทศทั้งสองรายการ โดยที่บอลถ้วยลีกคัพอาเบอร์ดีนสามารถทะลุไปถึงนัดชิงชนะเลิศได้แล้ว และในส่วนสกอตติชคัพพวกเขาก็อยู่ในรอบรองชนะเลิศแล้วด้วย อเล็กเฟอร์กูสันเขามีโอกาสที่ดีมากๆและที่จะคว้าแชมป์ได้อย่างน้อยสักหนึ่งรายการตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่อาเบอร์ดีน แต่ว่าจุดเปลี่ยนมันก็คือการเสียชีวิตของคุณพ่อของเขาอเล็กซานเดอร์ บีตันเฟอร์กูสัน ที่เขาป่วยเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร ซึ่งความฝันสูงสุดของอเล็กเฟอร์กูสันผู้พ่อ มันมีเพียงแค่อย่างเดียวก็คือ เขาต้องการเห็นลูกชายของเขาบินได้ถึงจุดสูงสุด ในจุดสูงสุดที่ว่านี้นะครับ มันไม่ใช่การโค่นล้มสองทีมจากเมืองกลาสโกว์แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เขาอยากที่จะเห็นลูกชายของเขาประสบความสำเร็จ พาทีมได้แชมป์อย่างน้อยสักหนึ่งรายการ และคำพูดสุดท้ายที่คุณพ่อได้พูดออกมาก็คือ เอามันมาให้ได้สักหนึ่งรายการนะลูก แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่สุดท้ายแล้วอเล็กเฟอร์กูสันเขาทำไม่สำเร็จ เพราะว่าเขาแพ้ในนัดชิงชนะเลิศลีกคัพและรวมถึงการแพ้ในรอบรองชนะเลิศสกอตติชคัพด้วย ส่วนในลีกอเบอร์ดีนก็จบเพียงแค่อันดับที่ สี่ ต่อให้มันจะมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งมากแค่ไหน แต่การเสียชีวิตของคนเป็นพ่อเป็นแม่ มันยากเกินที่จะรับไหว และในช่วงปิดฤดูกาลหลังจากที่อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาได้กลับไปฟื้นฟูสภาพจิตใจมาเรียบร้อยแล้ว เขาได้นำนักเตะดาวรุ่งหน้าใหม่เข้ามาในทีมเยอะแยะมากมายเลย อย่างเช่นนีล คูเปอร์ มาร์ค แม็กกี เอียน แองกัส ดักเบล เอียน ปอติอัส สตีฟ โคแวน และรวมถึงเอริก แบล็ก และในช่วงหนึ่งวันก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้ถือหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเข้ามาในห้องแต่งตัว และบอกว่าฉบับนี้บอกว่าเซลติกจะเป็นแชมป์ ฉบับนี้บอกว่าเรนเจอร์จะเป็นแชมป์ แต่มันไม่มี fucking newspaper ฉบับไหนเลยที่บอกว่าเราจะเป็นแชมป์ พวกนักข่าวมันกำลังดูถูกเรา ดังนั้นเราจะต้องแสดงให้พวกมันได้เห็นว่าเราสามารถเป็นแชมป์ได้ คือว่าลีกสูงสุดใน Scottish Premier League ในช่วงนั้นน่ะ มันจะมีเพียงแค่ สิบ ทีม แต่ว่ามันจะมีการแข่งขันกันทั้งหมด สามสิบหก นัด นั่นก็แปลว่าแต่ละทีมอ่ะจะต้องมาพบเจอกันทั้งหมด สี่ ครั้ง เป็น สอง ครั้งในบ้าน และก็ สอง ครั้งในการออกไปเยือน และจุดเปลี่ยนของฤดูกาลมันอยู่ในนัดที่ ยี่สิบแปด และ สามสิบสอง ซึ่งมันเป็น สอง เกมที่อเบอร์ดีนจะต้องออกไปเยือนเซลติก หลังจากที่เล่นกันมา สอง นัดแรกในบ้าน ทำได้เพียงแค่เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง แต่ว่าในเกมเยือน สอง นัดเนี่ยอเบอร์ดีนสามารถบุกไปเอาชนะได้ทั้ง สอง นัด มันก็เลยทำให้พวกเขาทำคะแนนแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้สำเร็จในเกมที่ สามสิบสอง ก่อนที่จะยิงยาวอีก สี่ นัดที่เหลือ คว้าแชมป์บอลลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปี และเป็นทีมแรกในรอบ สิบห้า ปี ที่ทีมที่เป็นแชมป์นั้นไม่ใช่เซลติกหรือว่าเรนเจอร์ โดยที่ในเกมสุดท้ายนะครับ พอกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน วิ่งลงไปในสนามทันที ชูมือโบกไปทั่วสนามด้วยความดีใจ ก่อนที่จะวิ่งไปกระโดดกอดกับบ๊อบบี้คลาร์กผู้รักษาประตู นักเตะทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนรวมถึงอเล็กซ์ เฟอร์กูสันด้วย แก้ผ้าอาบน้ำเฉลิมฉลองกัน เปิดแชมเปญดื่มกันในห้องอาบน้ำนั่นแหละ กฎเหล็กที่มันตั้งขึ้นมาว่าห้ามดื่มแอลกอฮอล์วันนี้มันได้รับการยกเว้นแล้ว เคที่เฟอร์กูสันที่ปกติแล้วเธอจะเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดจาออกสื่อหรือหน้ากล้องสักเท่าไหร่ แต่ว่าในวันนั้นน่ะเธอได้บอกว่าผู้คนทั้งเมืองมันคึกคักมากๆ มันเป็นค่ำคืนที่ผู้คนไม่หลับไม่นอน มันคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สำหรับทุกคนที่เรียกตัวเองว่าอาเบอร์โดเนียน และตลอดระยะเวลา แปด ปีที่อาเบอร์ดีน อเล็กซ์ เฟอร์กูสันสามารถพาทีมคว้าแชมป์ลีกคัพได้หนึ่งสมัย สกอตติชคัพได้สี่สมัย รวมถึงฟุตบอลลีกได้สามสมัย ซึ่งถือว่าพวกเขาเป็นทีมสุดท้ายที่สามารถโค่นล้มอำนาจที่ถูกปกครองด้วยสองทีมจากเมืองกลาสโกว์ได้สำเร็จ และตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก จนมาถึงปัจจุบันนี้ สองพันยี่สิบสี่ สามสิบแปด ปีเต็ม เกือบ สี่สิบ ปีแล้วนะครับ ที่มันไม่มีทีมอื่นนอกจากกลาสโกว์เซลติกและกลาสโกว์เรนเจอร์แทรกเข้ามาเป็นแชมป์ได้เลย แต่ว่าถ้าจะให้เราพูดถึงจุดสูงสุดของอเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่อเบอร์ดีนน่ะ มันคงหนีไม่พ้นฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เพราะว่ามันเป็นปีที่อเบอร์ดีนนั้นสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วยุโรปเลย อย่างในบอลถ้วยรายการคัพวินเนอร์คัพที่พวกเขานั้นต้องเจอกับบาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่ของเยอรมนี มันไม่มีใครคิดว่าอเบอร์ดีนจะสามารถเอาชนะได้ หนังสือพิมพ์ทุกฉบับทั่วโลกก็บอกว่าบาเยิร์นมิวนิกจะเป็นฝ่ายเอาชนะ แต่อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและลูกทีมก็ได้แสดงให้ทุกคนทั่วโลกช็อกไปหมด เมื่อพวกเขาสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์รวม สาม ประตูต่อ สอง หลังจากในนัดแรกบุกไปยันเสมอมาได้ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ และในรอบรองชนะเลิศอาเบอร์ดีนก็สามารถเอาชนะเกงจากเบลเยียมได้อย่างสบายๆเลย ก่อนที่จะไปพบกับเรอัลมาดริดของอัลเฟรโด ดิสเตฟานโนในรอบชิงชนะเลิศ และมันก็เหมือนเดิมครับ บรรดาสื่อทั่วโลกก็บอกว่าเรอัลมาดริดเป็นแชมป์ไปแล้วโดยที่ไม่ต้องแข่ง และอเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็ได้พูดกับลูกทีมของเขาว่า ต่อให้ทุกคนทั่วโลกจะเป็นศัตรูกับเรา เราก็จะเหยียบย่ำพวกเขา และถึงแม้ว่ามันจะมีแต่พวกเราที่เชื่อว่าเราสามารถเอาชนะได้ เราก็จะไม่สนใจ เราจะออกไปเล่น เราจะออกไปแสดงให้พวกมันได้เห็น เราจะไปทุบพวกมันให้จมดินให้ได้ และอาเบอร์ดีนก็สามารถทำได้ตามที่อเล็กซ์ เฟอร์กูสันพูดจริงๆ ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะต้องใช้เวลานานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีกว่าที่จะเอาชนะเรอัลมาดริดได้ แต่พวกเขาทำได้แล้ว พวกเขานั้นทำให้ทุกคนทั่วยุโรปตกตะลึง และชัยชนะในนัดนี้ มันไม่ต้องห่วงว่ามันจะทำให้ผู้คนในเมืองอาเบอร์ดีนไม่หลับไม่นอน เพราะว่าเคที่เฟอร์กูสันเธอได้บอกว่าค่ำคืนนั้นในเมืองอาเบอร์ดีนเป็นคืนที่เงียบที่สุดคืนหนึ่ง มันเงียบจนได้ยินเสียงหายใจของตัวเธอเอง ได้ยินเสียงลมพัด เพราะว่าผู้คนในเมืองอ่ะมันเหลือแต่ผู้หญิงกับเด็กๆ ส่วนพวกผู้ชายเหรอ พวกเขาบุกไปในเมืองโกเทนเบิร์กประเทศสวีเดน สถานที่แข่งขันนัดชิงชนะเลิศกันหมดแล้ว และจากความสำเร็จของเฟอร์กี้ตลอดช่วงเวลาที่อยู่กับอาเบอร์ดีน มันก็ทำให้ในช่วงซัมเมอร์ของฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เขาได้รับข้อเสนอจากสโมสรยักษ์ใหญ่สโมสรหนึ่งในอังกฤษ และอเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็ให้ความสนใจมันมากๆ จนเขาได้เดินไปเคาะประตูห้องของประธานสโมสรดิกโดนัลด์ แต่ว่ายังไม่ทันพูดอะไรเลยครับ ดิกโดนัลด์ก็ได้พูดออกมาว่า สีหน้าของคุณอ่ะ เหมือนมีอะไรอยากจะพูด คุณได้รับข้อเสนอมาใช่ไหม เฟอร์กี้ก็ตอบไปว่าใช่ มันเป็นข้อเสนอที่ใหญ่เกินกว่าที่คุณจะปฏิเสธอย่างนั้นเหรอ เฟอร์กี้ก็ตอบไปอีกว่า ใช่ ผมไม่สามารถปฏิเสธได้ โอเค ผมไม่ห้ามคุณหรอกนะ คุณไปเถอะ ว่าแต่มันคือสโมสรอะไรเหรอ เฟอร์กี้ก็บอกว่าอาร์เซนอลนะ ดิกโดนัลด์ตกใจเลยครับ ก่อนที่จะตะโกนออกมาว่า อะไรนะ อาร์เซนอลเหรอ ไม่ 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 ผมจะไม่ให้คุณไปที่นั่น อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาว่าตกใจครับ แบบ เอ้า ไหนคุณบอกว่าคุณจะไม่ห้ามผมยังไงล่ะ ดิกโดนัลด์ก็รีบพูดออกมาเลยครับว่าไม่ไม่ ถือซะว่าผมไม่ได้พูดแล้วกัน ผมไม่ให้คุณไปที่นั่น ในตอนแรกอ่ะ ผมคิดว่าคุณจะบอกผมว่าคุณจะไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่อาร์เซนอลน่ะ มันไม่เหมาะกับคุณเลย แต่ว่ายูไนเต็ดอ่ะ มันจะเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่า และวิธีการเล่นฟุตบอลของพวกเขา มันก็เหมาะสมกับฟุตบอลของคุณ คุณถูกสร้างมาเพื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ และมันคือที่เดียวที่ผมจะปล่อยคุณไป คือมันก็เป็นอะไรที่นึกภาพไม่ออกเหมือนกันเนาะ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ย อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน กับอาร์เซนอลหรอ คือมันก็เป็นอะไรที่ดูแปลกไปเหมือนกันเนาะ คือถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะมันก็คงไม่มีใครรู้นะครับว่าอเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาจะยิ่งใหญ่ได้เท่ากับช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่าและอนาคตของอาร์แซนเวนเกอร์จะไปลงเอยที่ไหนที่ไม่ใช่อาร์เซนอลมันก็เป็น what if ที่น่าสนใจมากๆเหมือนกันนะครับแต่พวกเราที่อยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราได้เห็นปลายทางของอเล็กซ์ เฟอร์กูสันแล้วก็ถือว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆแต่ว่าวิธีการที่เขาจะปลุกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้กลับมายิ่งใหญ่โค่นล้มอำนาจจากลิเวอร์พูลได้เนี่ยเขาทำยังไงเดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกทีในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะยังไงถ้าชื่นชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันและเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ